สวัสดี ท่านผู้ชม FC ช่อง TI SA นะครับทิสาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเตยที่บ้านผมนะครับ คือเตยบ้านผมเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ ประมาณ2กระถางเนาะ2กระถาง ซึ่งเดี๋ยวผมชี้ดูกระถางที่1นะครับ อันนี้คือเขาก็แตกเต็มที่ตามปกติแหละนะครับ ก็คือผมก็ปลูกได้ตามปกติ ก็คือใส่น้ำปกติแหละ แต่มีกระถางที่2ครับคืออันนี้นะครับ คือเดิมเขาเคยอยู่ในดินนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยพอดีว่า ผมดันไปเนื่องจากว่าตัดต้นมะม่วงที่บ้านนะครับ ในคลิปก่อนๆนี้นะ ทำให้แดดเขาแรงแล้วก็ผมก็ตัดเขาเรียกใบไปใช้หมดเลย ตอนนี้เหลือแค่รากนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขายังมีความสดอยู่นะครับ ผมก็เลย ลองหาวิธีดูนะครับ ก็คือโรยที่เอาดินออกนะครับ แล้วก็มาใส่ในแช่น้ำเอานะครับ วันนี้ก็วันที่ 10 เดือน 4 นะครับ 2563 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ต้นเนี้ยนะครับ หลังจากแช่น้ำเนี่ย แล้วอีกประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์หรือว่าเดี๋ยวเราจะมาดูวิวัฒนาการของเขาอีกทีหนึ่ง นะครับ ว่าเขาจะมีการเติบโตไหมหรือตายนะครับหรือตายไปเลยนะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่เป็นผู้รู้นะครับ ก็แนะนำได้นะครับ วิธีการนะครับ คือผมก็ไม่ใช่เกษตรกรเนาะก็คืออันนี้คือพอดีว่าเป็นพืชที่อยู่ในบ้าน แล้วก็พอดีผมก็ค่อนข้างชอบกลิ่นของเตยนะครับ พอดีกลิ่นค่อนข้างหอม นะครับ ถ้าเกิดมีท่านผู้รู้ท่านไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าต้องปลูกยังไงอะไรยังไงปลูกได้นะครับ อันนี้เราก็มา ให้ดูนะครับ เพราะเตยต้นเนี้ยนะครับ ที่อยู่ในด้านล่างแช่ในน้ำเนี่ยเขาจะรอดหรือไม่รอดนะครับ ก็เป็นกิจกรรมยามว่างนะครับของคนในเมืองเนาะ แล้วก็คนในงานออฟฟิศของผมนะครับเนี่ยแล้วเราติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าเตย จะรอดหรือเปล่านะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วคอมเมนต์ได้นะครับ ให้ความรู้ได้นะครับที่ช่อง TI SA นี้นะครับผมครับ สวัสดีครับ